ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ไอติมติงหากดึงบิ๊กเล็กเด็กคณะรัฐประหารเก่าแทนสุทินจะเกิดคำถามวาระการปฏิรูปกองทัพก็อย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้จะมีการปรับครม.นะครับแล้วก็มีการที่จะดึงนะครับก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าเด็กของคณะรัฐประหารนะครับการสืบทอดรัฐประหารก็อย่างที่บอกว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลเดิมเพิ่มเติมคือมีเพื่อไทยเข้าไปเป็นนั่งร้านนะครับพรรคเพื่อไทยเองบอกว่าตัวเองเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลก็ต้องบอกว่าถ้าจะดูจากทั้งหมดแล้วนะพรรคเพื่อไทยหรือคนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นแกนนำครับนะครับแต่เป็นหุ่นเชิด ครับที่เข้ามาบริหารประเทศนะครับและการบริหารแบบนี้มันไม่ใช่เพื่อประโยชน์กับประชาชนหรือเปล่าไม่ได้เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติหรือเปล่าแต่เพื่อผลประโยชน์ของพวกพ้องตัวเองหรือเปล่าประชาชนก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารและวิวินิจวิเคราะห์กันกันนะครับว่าเอ๊ะมันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างที่บอกว่าวันนี้กลไกของรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์มันทำอย่างนี้นะครับสุดท้ายแล้วเราก็ต้องยอมอยู่กับกลไกแบบนี้แต่เมื่อถึงเวลาเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงมันแต่เรายอมกับอยู่กับนะครับกลไกแบบนี้แต่จะให้เรานิ่งเฉยนะครับเงียบไม่พูดอะไรเลยคงเป็นไปไม่ได้เราก็ต้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาตั้งข้อคำเตือนออกมาตั้งข้อคำถามเพื่อให้ประชาชนทุกคนได้มีส่วนร่วมและประชาชนได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารกันได้เยอะๆไอติมติงหากดึงบิ๊กเล็ก เด็กคณะรัฐประหารเก่าแทนสุทินจะเกิดคำถามวาระปฏิรูปกองทัพไอติมนะครับติงดึงบิ๊กเล็กเด็กคณะรัฐประหารเก่าแทนสุทินจะเกิดคำถามปฏิรูปกองทัพจะสะดุดหรือไม่ชี้ตำแหน่งกลาโหม ตำแหน่งเจ้ากลาโหมประชาชนฝากความหวังหลักการบริหารพลเรือนอยู่เหนือกองทัพ ยี่สิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด นายพริษฐ์วัชรสินธุ สสบัญชีรายชื่อในฐานะโฆษกของพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีหรือครม.ว่าการปรับครม.จะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อรัฐบาลปรับเพื่อดึงคนที่เชี่ยวชาญกว่ามาอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีที่เหมาะสมแต่หากยังปรับคำนึงถึงแต่ปัจจัยเรื่องของโควต้าทางการเมืองคงจะไม่ได้ทำให้ภาพรวมของการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เมื่อถามว่า มองกระแสข่าวรัฐบาลเตรียมให้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่เคยเป็นมือทำงานให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายอดีตนายกนะครับสมัยคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.ยึดอำนาจอีกทั้งยังเป็นเตรียมทหารรุ่นที่ยี่สิบรุ่นเดียวกับพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์อดีตผบ.ทบ.และรองเลขาธิการพระราชวังมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแทนนายสุทินคลังแสงอย่างไรนายพริษฐ์ตอบว่าเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งนั้นเป็นหนึ่งในตำแหน่งที่ประชาชนฝากความหวังเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นพลเรือนนะครับที่ไม่ใช่นายกแม้ที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลเคยอภิปรายทั่วไปในมาตราหนึ่งห้าสอง ว่าวาระการปฏิรูปกองทัพมีความคืบหน้านะครับน้อยกว่าที่หวังการมีนะครับพลเรือนมาบริหารกระทรวงกลาโหมเป็นวิธีการหนึ่งที่สำคัญในการยืนยันหลักการของพลเรือนอยู่เหนือกองทัพล่าสุดวันนี้นายสุทินเพิ่งประกาศว่าจะมีการเดินหน้าแก้ไขกฎหมายสองฉบับคือพรบระเบียบราชการกลาโหมและพรบศาลทหารแม้เนื้อหาการแก้ไขอาจจะยังไม่ครอบคลุมทุกประเด็นที่พรรคก้าวไกลยื่นร่างแก้ไขแต่เป็นสัญญาณที่ดีเพื่อปรับโครงสร้างการบริหารครับกระทรวงและกองทัพให้ยืนยันหลักการว่ารัฐบาลพลเรือนอยู่เหนือกองทัพ ถ้ามีการปรับครม.จริงๆนะครับโดยการเอาคนในกองทัพที่มีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายอำนาจเดิมและเชื่อมโยงหรือมีความใกล้ชิดกับคณะรัฐประหารมาบริหารกระทรวงจริงๆประชาชนก็อาจจะตั้งคำถามได้ว่าอาจจะทำนะครับให้วาระการปฏิรูปกองทัพและนะครับยืนยันหลักการรัฐบาลพลเรือนอยู่เหนือกองทัพมันจะสะดุดลงนายพริษฐ์กล่าวนะครับก็นี้เป็นข้อมูลนะครับที่ออกมาในเรื่องของการปรับตำแหน่งว่าเอ๊ะวันนี้นะครับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับจะเป็นคนทหารอีกหรือเปล่านะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าแต่ก็อย่างที่ผ่านมาหลายๆคนก็บอกว่าคุณสุทินคลังแสงน่ะไม่สมควรจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับน่าจะเป็นโฆษกของรัฐบาลมากกว่าการทำแบบนั้นของคุณสุทินเพราะต้องการให้อยู่ในตำแหน่งหรือเปล่าแต่ก็ล่าสุดนี้ก็ต้องชมนะครับว่าคุณสุทินก็มีแนวคิดที่จะปฏิรูปนะครับและมีการออกพรบอะไรก็มาอันนี้เกิดประโยชน์ก็ต้องสนับสนุนกันก็ต้องชื่นชมกันแต่จะทำได้แค่ไหนอะไรแค่ไหนก็ต้องว่ากันอย่างที่บอกครับว่าวันนี้ประชาชนต้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาตั้งคำถามออกมาตั้งข้อสังเกต แน่นอนครับหลายๆคนอาจจะไม่ชอบนะครับว่าเอ๊ะทำไมวันนี้นะครับผมเองออกมาเนี่ยตั้งคำถามกับรัฐบาลติรัฐบาลตำหนิรัฐบาลนะครับจับผิดรัฐบาลคำถามคือรัฐบาลคือผู้บริหารประเทศกำหนดทิศทางของประเทศจะไปซ้ายไปขวาจะลงเหวจะตกต่ำก็ได้หมดรัฐบาลนะครับบริหารงบประมาณจะเอาไปกินเอาไปใช้เอาไปถลุงเอาไปเทลงแม่น้ำเอาไปละลายแม่น้ำหรือเอาไปสร้างให้เกิดประโยชน์ก็ได้ ถ้าไม่ติดตามรัฐบาลไม่ตำหนิรัฐบาลไม่คอยดูรัฐบาลแล้วจะให้ไปดูฝ่ายค้านเพื่อประโยชน์อะไรถามตัวเองครับว่าคุณเป็นประชาชนหรือเปล่าประชาชนต้องรักษาผลประโยชน์ของประชาชนจริงหรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ